ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้พบกับผม crazykorn นะครับ อยู่กับเกมมือถือนะครับ Era of Chaos นะครับผมก็ เป็นเกมแนว แบบ RPG ทั่วไปนั่นแหละนะครับผมก็ เริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมว่าระบบเกมมันเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับผมไป Let's go นะครับผมยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะจ๊ะนี่ภาพอย่างอาร์ตกันเลยทีเดียว เอาละครับมาสู่หน้าระบบตัวเกมนะครับผมก็ เนี่ยก็ดูเหมือนเป็นเมืองจริงๆมันก็เป็นพวก ทำเดินอะไรนี่แหละนะครับผมเราไปดูในเรื่องของการเล่นนะครับผมไปที่ตัวนี้เลยโลกของเรานะครับ แล้วก็ <coughs> ไปที่บท ที่เท่าไหร่เนี่ยบทที่3ใช่ไหม บทที่เท่านี้ก่อนแล้วกันบทที่2ครับผม จิ้มไปนะครับก็คือมันจะมีประมาณว่า ให้เข้าต่อสู้นะครับแต่ถ้าผ่านมา3ดาวแล้วกันนะเอาให้ชัวร์ๆแล้วกัน3ดาวครับผมก็กด ตัวนี้ไปได้เลยนะครับแต่ว่ามันต้องมี VIP หรือเลเวล30นิดนึงนะครับมันจะถึงจะกดได้นะครับผมก็ ต้อง เล่นๆกันไปนะครับซึ่งการเล่นนะครับผมก็เข้ามาแล้วเนี่ยเราสามารถจัดทีม ระบบทีมครับผม ได้นะครับ <coughs> เนี่ยคือตามขอบเขตครับผม นะฮะ ว่าเราจะให้อยู่ขอบเขตตรงไหน อะไรยังไง นะครับส่วนอันนี้จะเป็นคล้ายๆ หัวหลักเราแล้วกันนะครับผมก็จะมีในเรื่องของ ข้อมูล unit นะฮะเนี่ย เวทโจมตีป้องกันนะครับเราดูสัญลักษณ์เอา นะครับแล้วก็ การผสม นี่นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับลองดูกันเองนะ ส่วนนี้ด้านล่างจะเป็น unit ครับผมถ้าเดี๋ยวถ้ามีเพิ่มมันก็จะอัดใส่ให้นะครับผมซึ่งก็ ประมาณนี้อันนี้ก็กดเข้ามาพอดีเลยแล้วกันนะครับผมเอาไป ดูในเรื่องของ เนี่ยฮะเปิดกาชาเลยแล้วกันฮะ หยุดเข้ามาพอดีก็เปิดให้ดูเลยดีกว่า นะครับผมแล้วกาชาก็จะเป็นพวกเศษพวกนี้นะครับผม ไม่ได้มีอะไร บื้อบามากมายนะครับต้องเป็นอันนี้ นี่ ไปเปิดหนึ่งอัน Let's go ก็เป็นเศษอยู่เหมือนเช่นเคยนะครับ ประมาณนี้นะ โอเคไปเริ่มกันเลยแล้วกันไอ้ก่อนอื่นนะครับฝั่งศัตรูครับผมเขาจะตั้งลักษณะนี้นะเราก็จะ ควรที่จะมาตั้งเกมแก้เกมเขานะครับ แบบนี้เลยแล้วกันไปครับไปดูกัน นะฮะ มากันแล้วครับผมนี่ มีแบบ บุกเมืองนะครับผม เอ้ยนะครับผมซึ่งก็จะมีเนี่ยเปิด auto นะครับมันก็จะใช้ skill เองนะครับผมแบบนี้ นะครับแต่ถ้าเราใช้เองก็ได้นะครับผม นี่ฮะเวลาการใช้ก็ skill เนี่ยครับเลือกลงเลย นะครับดูก่อนว่ามัน skill อะไรนะฮะสร้าง damage ให้กับศัตรูแล้วก็ไปที่วงศัตรูนะครับหรืออันไหนถ้าเป็น buff มันก็มาที่ ทีมเรานะครับผมส่วนนี้จะเป็น mana นะครับ ก็ใช้ที่23เลย นะครับมันเป็นอะไรวะ เพิ่มพลังโจมตีครับผมนี่ นะครับก็ mana มันจะขึ้นเองนี่แหละนะครับอ่ะเรียบร้อยครับผม นะฮะเนี่ยก็ประมาณนี้ครับการเล่นแบบ ไม่ได้ยากอะไรเลยเข้าใจง่ายมากๆนะครับ ใครไม่เข้าใจก็ย้อนไปดูนะ <laughs> นะครับก็ประมาณนี้ แล้วกันนะครับผมสำหรับการเล่นนะครับอาจจะมีกดรับนั่นนี่นะ
Congratulations! You have been knighted. Tap the privilege button to see what privileges you have.
โอเคครับ ผม ขอให้เข้ามาพอดีเลยแล้วกันนะครับการอัปเกรด นะครับก็คือนี่อัปเกรด อะไรบาวางแผนนู่นนั่นนี่นะ ก็คือเอาง่ายคืออัปเกรดไปเถอะนะครับผมเพราะว่า ยังไง เราก็ต้องอัปเกรดอยู่ดี นะครับก็เก็บของรางวัลด้วย โอเคเป็นอัศวินเป็นลอร์ดบารอนนะครับเนี่ย สูงสุดคือ ราชานะครับ โอเค เอาละครับผมก็มาดูระบบอื่นกันต่อเลยแล้วกันนะครับผมรูปแบบเกมไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับมาดูที่ unit ครับผมซึ่ง unit นี่ก็คือเป็น พวกนักรบของเรานั่นแหละนะครับซึ่งก็จะมีหลากหลายตัวละครด้วยกันนะครับผมมีทั้ง ยักษ์นากานู่นนั่นนี่นะครับผมก็จะบอกว่าได้จากที่ไหนนะครับก็ไปหาดูนะครับ ซึ่งมีแบ่งเป็นหมวดนะครับผมประมาณนี้ นะครับ โอเคครับวันนี้ตัวละครนะผมนะมันจะสามารถทำการอัปเกรดได้นะครับผมซึ่งการอัปเกรดนะผมเรากดที่ นี่มีลูกศรขึ้นถูกไหมเราจะอัปเกรดเลยแบบนี้ นะครับแล้วก็สามารถเสริมพลังได้นะครับผมบวก1บวก2บวก3บวก5อันนี้ก็แล้วแต่ ไม่ใช่เป็นการเพิ่มเลเวลนะไม่ได้เป็นการ บวก นะครับ ประมาณนี้ นะครับผมต่อมาการเพิ่มเลเวลนะครับ นะแต่ว่า เดี๋ยวเรามาสูงสุดแล้วไงนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของการเปิดจิ๊กซอว์ครับผมเปิดใช้งานนะครับผมก็คือมันจะคล้ายแบบคล้ายๆ rune นะบวกพลังด้วยนั่นนี่ไปนะครับ อันต่อมาเป็น skill ครับผม up ไปได้นะผม up ตามเลเวลนะผมว่านะเดานะครับผมแล้วก็ระบบความเกี่ยวข้องครับผมนี่ จะมีโบนัสอะไรมาให้ด้วย นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมการปลุกพลังครับผมสามารถเป็นเนี่ยแยกออกได้ครับอะไรก็ประมาณนี้แหละนะครับผม โอเคปกติไม่ได้นะครับก็ลองไปดูแล้วกันนะผมเลเวลก็ต้องถึงอะไรก็ต้องถึงนิดหนึ่งนะครับประมาณนี้นะ ต่อมาครับฮีโร่ครับผมก็คือตัวละครหลักนั่นเองนะครับซึ่งเราจะได้เลือกตอนแรก
I will restore Erathia to its former glory.
อย่างนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดนะนะครับก็ตัวละครหลักของเราก็คือจะคอยใช้ skill นี่แหละนะครับ ก็มีทั้งเนี่ย อาซานนะครับโอ้
I smell this.
เผ่าหลายเผ่านะครับผม
I don't escape.
นี่นะ
I am a princess,
มี แคลนก็มานะครับผม
and I'll kill any Flames will
นะครับ
For Erathia!
นะฮะเอาง่ายคือมีฮีโร่หลากหลายนะครับผมก็ ขึ้นอยู่กับว่า skill ใครมัน
Paintings of
โดยใช้สถานการณ์ไหนอะไรประมาณนี้นะครับ
Have you considered what you
ไกด์ดูกัน
to spread fire?
คร่าวๆนะครับ ก็เยอะอยู่นะ
No match for me.
ไม่ใช่ว่าน้อยๆนะนี่ เห็นไหม ภาพสวยนะภาพ 2D สวยดี นะครับโอ้เยอะไปไหมดูแล้วนะครับผม
Feel the
อ่ะ กระเป๋าครับก็ไม่มีอะไรก็นิดๆหน่อยๆเรื่องของเรื่องพีไป นะครับ ต่อมาก็คือในเรื่องของการจัดขบวนก็คือเราได้ดูกันไปแล้วในเรื่องของตอนที่ ก่อนเล่นอ่ะ จัดยังไงก็ได้ครับผมตามที่เขาให้ลงนะครับไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนะ โอเค ต่อมาก็คือเป็นธุรกิจนะครับผมซึ่งทำธุรกิจอะไรเสร็จเรียบร้อยก็มารับของรางวัลด้วยนะครับ ไม่มีอะไรมากมาย นะสิทธิพิเศษครับผม ผมคิดว่ามันเป็นการเดี๋ยวอัพไปเรื่อยๆแหละจนแรงมันเป็นราชานะครับก็เพิ่มความเก่งกาจอะไรไปนะครับผมแล้วก็ในเมืองก็จะมีสามารถเข้าได้ นะครับแต่ว่าผมไม่ได้ เล่นจนปลดล็อกไงก็ลองมาดูแล้วกันนะครับ อย่าง อาคารนี้ก็ไว้เปิดกาชานะครับใครไม่รู้ว่าเปิดตรงไหนก็คืออาคารเมื่อกี้ที่เข้ามานะครับ เฮ้ย ไอ้ยะมันต้องยิงอย่างบาง นะครับผมมีแล้วก็กลายเป็นเนี่ยฮะจิ๊กซอว์นะครับผม นี่นะ แล้วก็มันจะมีระบบเยอะแยะเนี่ยครับฝึกซ้อมประตูนู่นนั่นนี่นะครับผมก็ ลองไปเล่นกันดูนะครับผมซึ่งผมก็ไม่ได้มี เล่นที่จะไม่ได้มีเวลาเล่นที่จะขนาดนั้นนะโอเคครับผมไม่มีอะไรมากนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันส่วนด้านบนก็เป็นพวกของเห็นไหมของแคสของซื้อหรือว่าอัพรางวัลแบบนี้นะครับก็อย่าลืมเข้าไปรับรางวัลด้วยนะครับผม ในแต่ละการทำภารกิจหรือในแต่ละวันนะ เฮ้ยขี่ม้าว่ะ ม้าไม้ <laughs> นะครับ โอเคครับผม ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะไม่น่าจะมีอะไรมากมายนะครับ โอเคครับผมแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ นะครับณโอกาสหน้านะ โอเควันนี้ไปละ Go.